มาทำข้อสอบข้อนี้ใน 1 วิกับครูพี่ทาม์ยกันนะครับสำหรับข้อนี้เขาบอก all sales staff are asked to acknowledge their in Monday's workshop ซึ่งลักษณะแบบนี้เห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าต้องใช้คำนามนะเพราะอะไร เพราะ their เนี่ยเป็น possessive pronoun ที่อยู่ในรูปของ adjective adjective เนี่ยวางไว้หน้าคำนามใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยชัดเจนมากๆ adjective วางไว้หน้าคำนาม ฉะนั้นเนี่ยไอตัวขีดเส้นใต้ตรงนี้ก็ต้องการคำนาม แล้วตามด้วย in อีก in เนี่ยเป็น preposition ซึ่งจะใช้เอาไว้กรณีเหมือนแบบขยายความของคำนามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไงก็ต้องเป็นคำนามดูจาก choice ครับ ข้อ 1 participate ข้อ 2 participates แบบเติม s ชัดเจนเห็นไหมฮะ ลงท้ายด้วย ate แบบนี้เนี่ยมักจะเป็น verb นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย choice A ก็จะเป็น verb choice B ก็จะเป็น verb แบบ singular ส่วน choice C ก็เป็น verb แบบเติม ed เห็นไหม participated เพราะฉะนั้นเราตอบได้ choice เดียวฮะก็คือ choice D ก็คือ participation ลงท้ายด้วย tion เป็นคำนามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเห็นปุ๊บ เฮ้ย เจอ their ต้องตามด้วยคำนามก็ตอบ choice D ได้ทันที ไม่ต้องแปลเลยแบบง่ายดายนะฮะ แต่ถ้าอยากจะแปลก็ดูสักนิดหนึ่งเขาบอกว่า all sales staff นะก็คือเหมือนแบบ staff พนักงานขายทั้งหมดเนี่ยนะฮะ are asked to ขอให้เห็นไหมเป็น passive voice verb to be บวก verb ช่อง 3 ใช่ไหมครับ ถูกขอให้acknowledge ตอบรับนะครับ their participation ก็การมีส่วนร่วมของพวกเขา in Monday's workshop ในworkshop วันจันทร์นี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการแปลโดยภาพรวม เพราะฉะนั้นก็แต่อย่างที่บอกไปฮะ เจออันนี้เห็นปุ๊บ แล้วเราตอบได้เลยว่า เฮ้ย หลัง their เป็นซึ่งเป็น adjective เนี่ยก็ต้องตามด้วยคำนามก็ choice D ครับ แป๊บเดียว